ออกอีกแล้วจ้า เห็ด สิพามาเก็บเห็ดเด้อบาดนี้ ดอกกำลังพอดีพอดี สิหมกรึสิแกงน้อเนาะ บ่ทันได้ไปหาเบิ่งผักหวานอยู่แหมพี่น้อง แกงต้องมีผักหวานเนาะเห็ด บ่ซั้นก็แกงใส่หน่อไม้เนาะ แต่ว่าหน่อไม้ <laughs> สับมาต้มแล้ว เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง สิพามาเก็บบาดนี้ พู้นน่ะ เบิ่ง ออกอีกแล้ว ออกหลายอยู่ พอได้ พอได้แกง หาหน่อไม้มาแกงใส่จักหน่อบ่หนิ ลูกชายสิกินนำบ่ล่ะ มึงเนาะ ตาออนซอนเนาะ ออกอยู่บ่เซาหั่นล่ะ พอได้กิน เบิ่งมัน เห็ด ออก ว่าแต่ฝนตกมาบาดใดก็ออก มันก็ทยอยออกเนาะ บ่ออกพร้อมกัน มีออกพร้อมกัน ส สองสามขอนเที่ยหนึ่ง นอกกว่านั้นก็ทยอยออก ทยอย ทยอยออกก็ทยอยกินคือกันล่ะ <laughs> ออกมาให้กินก็กินเนาะ ทยอยออกมา เก็บดอกส่ำนี้ล่ะ คันแกง มักหมกแหล้ว ผู้ข้ามักหมก มัน มันไคกว่าเราซื้อ อั่น ซุมเป็นถุ อั่น ซุม อั่น เขาเจ้าเป็นถุงออกมาขายอยู่เดะนี่ ซุมนี้ เพราะว่ามันเก็บออกสดสดเนาะ เราไปแกงมันก็อ่อน หมกมันก็อ่อน แซ่บ เพิ่นสิออกเพิ่นเป็นไฮขาวอากลากออกมาโลดดอก พอได้กิน พอได้จ่อมเนาะ <laughs> พอได้จ่อมอยู่บ่เซา นี่ขอนนี่กำลังเป็นไฮออกมา ขาวอากลาก ขอนใดมันสิออกมันสิเป็นไฮขาวอากลากออกมา ไคอยู่ ได้หลายเติบอยู่ อืม ห่าลางเที่ยเราเอาเต็งกันไว้จั่งซี้ เกิดอยู่ทางในขอนเต็ง ขอนเราเต็งบาดทีนี้ อั่น เราบ่เห็น ได้หลายอยู่ หาแนวมาเอาส่วนเอาตีนมันออกเนาะ หั่นซอยตีนออก สิไปหาเบิ่งผักหวานบ่รึมาแกง เราแกงอ่อนอั่วรั่วเดะนี่ เลี้ยงไว้ให้กินก็ดี ว่าตั้งแต่มันอันนี้เราก็ได้กินโลดเนาะ แต่มันออก เป็นตาเลี้ยงอยู่เดะพี่น้อง อั่น ลูกชายไอ้ที่เผิงเลาไปหาด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์บัญชา อยู่โนนสัง เลาให้เชื้อมา มาปลูก ก็เลยได้กินนี่ล่ะจ้า เอาตามนี้ล่ะพี่น้องไปหาเบิ่ง